ไอ้ยามีตัวขึ้นโชว์ด้วย มากัดรอดมาแล้ว ขึ้นนั่นแรงๆปลาอะไรก็ไม่รู้ มีขยับอยู่ฝั่งเนี้ย แต่ตีไม่ได้ครับลม ตีเข้าลมปลาสายขึ้นต้นไม้หมด หืม ปลาหมอหรือ มันไงยังไงโดนจนได้ครับ มันไงยังไงโดนจนได้ครับ แม่ย้ำอยู่ทั้งนาน เพิ่งมาใส่จุดจุดจุดตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่นะกับปลาช่อนไซส์นี้กับหมาอย่างนี้ กัดเหยื่อกบย่าง โอ้มันก็สีชมพูนะครับกับปลาช่อนไซส์นี้ แม่ตีตั้งนานไม่ยอมกัดเพิ่งจะมากัดนี่แหละครับ นี่นะปลาช่อนไซส์นี้นะ แม่สวยงามกระเป๋าด้วยครับ กับเหยื่อหำยางโอ้ my god สีชมพูนะตัวนี้ เข้าไปเต็มปากเต็มคำไม่ต้องกดเลยครับ นี่ครับผมถ่ายรูปก่อนนะครับ เนี่ยลองอีกนะ ย้ำหลายไม้อยู่นะกว่าจะกัด เหยียดลงไปตรงมุมที่มันอยู่ด้วยแหละ อู้แต่ตีตั้งหลายไม้เหยื่อไม่ตกไม่ตรงมุมมันก็ไม่กัดหรือไงปลา แปลกอยู่นะ ที่เหยื่อลงสวยไงมันลง แบบว่าลงแบบลงฝั่งแล้วก็ ค่อยคอยเหยื่อตกลงมาพอดี เลยพุ่งมากัดครับ สังเกต ถ้าเหยื่อลงน้ำไม่เอาเลย ฝั่งเนี้ยน่ามีตัวจะตายเนี่ย มุมนี้น่ามีตัวจะตายไม่มี ปุ๊บ ไป นะครับไปดูมาจะไปข้างหน้าดีกว่า อันนี้ตีย้ำมันก็มีตัวอยู่นะนั่นก็มีไม่ได้มีตัวเดียวหรอกปลา แต่ไปหาข้างหน้าดีกว่าครับ เราใส่ตีง่ายๆเอานะ โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ